เวลาที่เรามี มีความโกรธแค้นโกรธเคืองใคร แล้วพอถึงเวลา มานั่งสมาธิมาทำใจให้สงบ แต่ใจก็ยังคุกรุ่นด้วยความโกรธแค้น ในบุคคลนั้นบุคคลนี้อยู่ ถ้าเราอยากจะทำให้ใจเราสงบ เราก็ต้องใช้บทแผ่เมตตานี้ ให้อภัยเขาไปอเวลาโหนตุ ถ้าเราให้อภัยเขาได้ใจเราก็จะเย็นใจเราก็จะสงบได้ให้อภัยแล้วนี้จะสวดหรือไม่สวด ใจก็จะสงบได้ นี่คือเครื่องวัด การ การให้อภัยว่าเราให้อภัยได้จริงหรือไม่ ดูที่ความสงบของใจ เวลาที่เราคิดถึงคนที่เราแค้นนี่เราหายแค้นหรือยัง ใจเรารู้สึกเฉยๆมองเขาเป็นเหมือนคนทั่วๆไปได้หรือยัง อันนี้แหละคือเรื่องของ การแผ่เมตตา อานิสงส์ของการแผ่เมตตานี้ก็มีอยู่หลายประการด้วยกัน ข้อหนึ่งก็คือ จะอยู่เป็นสุข ตื่นก็สุขหลับก็สุขสอง เวลานอนหลับก็จะไม่ฝันร้าย สาม จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย สี่ จะมีเทวดาคุ้มครองรักษา ห้า เวลาทำจิตให้สงบเวลาทำจิตตภาวนา จิตก็จะสงบง่าย หก เวลาที่ ตายไปจิตจะไม่หลง แล้วเวลาตายไปก็จะไปสู่สุคติ เป็นต้น นี่คืออานิสงส์ของการแผ่เมตตา คนที่มีความเมตตาจึงมักจะเป็นคนที่มีคนรักคนชอบ คนยินดีที่จะเข้าหาเข้าใกล้ เพราะเป็นคนที่ให้ความสุขกับผู้อื่น ไม่สร้างความเบียดเบียนไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหายเดือดร้อนนั่นเอง จึงเป็นคนเป็นที่รักของผู้อื่น และคนที่มีความเมตตาก็มักจะมีความสุข สุขทั้ง ทั้งขณะที่ตื่นสุขทั้งในขณะที่หลับ เวลานอนหลับก็ไม่ฝันร้าย จะฝันแต่เรื่องดีๆ เพราะสร้างแต่เรื่องดีๆไว้นั่นเอง ถ้าเราอยากจะมีความสุข จากการกระทำของเราให้เรากระทำด้วยความเมตตา อย่าทำอะไรด้วยความโหดร้ายทารุณ อย่าทำด้วยความอาฆาตพยาบาท อย่าทำด้วยความ โกรธความเกลียด เพราะการกระทำด้วยเหตุเหล่านี้ มักจะไปทำให้ผู้อื่นเขาเสียหายเดือดร้อน แล้วเมื่อเขาเดือดร้อนเขาก็จะ กลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา เราโกรธเขาเขาก็จะมาโกรธเราเราเกลียดเขาเขาก็จะมาเกลียดเรา เพราะฉะนั้น พยายามหมั่นเจริญเมตตาอยู่เรื่อยๆ โดยเวลาที่เราพบปะกัน
ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก เห็นถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับนะ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง